ผมของานใหม่ที่ผมได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว สถานที่ที่อยู่กับพระองค์มากขึ้น แล้วก็ชาบูกับซูชินะครับ เป็นอะไรที่ขอเพิ่มไป ทั้งหมดได้รับการตอบรับนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่และพี่น้องต่างคริสตจักรทุกท่านนะครับ ผมเก้งนะครับ ช่วง 2-3 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ผมได้รับพระพรมากนะก็ขอเรียกว่าช่วงแห่งพระพรแล้วกันนะครับอัปเดตก่อนนะครับ ตอนนี้เก้งนะครับทำงานอยู่ตรงลำลูกกาคลอง4คลอง5นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่รีสอร์ท แห่งหนึ่งนะครับที่บริษัทพามาเที่ยวนะครับ เข้ามาทำงานยังไม่ถึงเดือนนะครับ แต่ว่าก็มาเที่ยวกัน3วัน2คืน ฉลองยอดขายทะลุตามเป้านะครับ อัปเดตนิดนึงครับก็คือ ตอนแรกเนี่ยที่เป็นคำพยานว่าย้ายที่ทำงานจากชลบุรีไปอยู่ที่อยุธยาถูกไหมครับ ตอนนั้นนะผมย้ายไปเพราะว่าผมอยากได้งานที่ได้เงินจากงานเยอะขึ้นนะครับผมพอเข้าไปเนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับเต็มไปด้วยรูปเคารพเลยนะครับ เพราะว่าแม้แต่ท่านเจ้าของนะครับ ก็ถึงกับสร้างโบสถ์ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าบริษัทมีเม็ดเงินมหาศาลมาก มีรูปเคารพที่เป็นงูยาวๆนะฮะ2ตัว อยู่ตรงโบสถ์แล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ รอบๆแทบจะทุกที่ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอะ ไม่อยากจะผ่านสถานที่การทำงานแถวนี้เลย เพราะว่า มัน ไม่สบายใจนะครับ จริงๆเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ว่า ก็ไม่ชอบนะครับ เหมือนเราไม่อยากเจอหน้าสิ่งเหล่านี้ ก็เลยอธิษฐานขอกับพระเจ้าอีกครั้งนึงอาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยกับหลายๆอย่างด้วยครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นการสอนของพระองค์ถึงสิ่งที่ผมต้องการนั้น จริงๆอาจจะไม่ใช่เม็ดเงินมหาศาล แต่ว่าอาจจะเป็นเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว มันเป็นเหตุให้ตอนที่ทำงานอยู่ที่อยุธยานะครับ ผมได้อธิษฐานขอพระองค์อีกรอบนึงว่า ผมของานใหม่ที่ผมได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว ได้อยู่ในสถานที่ที่อยู่กับพระองค์มากขึ้น แล้วก็ชาบูกับซูชินะครับ เป็นอะไรที่ขอเพิ่มไป ทั้งหมดได้รับการตอบรับนะครับ ผมลาออกจากที่ทำงานเก่านะครับ วันที่ 11 วันที่ 12 ผมได้มีเรียกสัมภาษณ์งานที่ใหม่เลยนะครับ ผมขอไว้ให้ได้งานก่อนวันที่1ธันวา ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณเกือบ 2-3 อาทิตย์เลยนะครับ ที่ผมได้หยุดพักแบบพักเลย ชาบูเนี่ยผมเข้าไป เกิน10ครั้งนะครับ แล้วก็ซูชิเนี่ยผมคิดว่าถึง10มื้อได้นะครับ ผมนึกย้อนถึงคำสอนอาจารย์คมเอกครั้งหนึ่งครับว่าที่อาจารย์ท่านบอกว่าปัญหาเดียวที่ท่านจะมีก็คือการลดความอ้วน นะครับ ที่ทำงานใหม่นะครับ ทางท่าน GM นะครับมาสัมภาษณ์กับผมเลย พอท่านถามว่าเก้งเป็น christian หรอครับก็คือที่เหลือเนี่ยแทบจะไม่มีส่วนการสัมภาษณ์เลยนะจะเป็นส่วนเรื่องของการ ถามไถ่ว่าเรามารู้จักพระเจ้าได้ยังไงนะครับนู่นนั่นนี่ ก็จำได้ว่าขับรถกลับจากสัมภาษณ์รอบแรกนะครับ น้ำตาไหลเลยครับ ซึ่งนะครับจากคำพยานที่ขอไว้ว่าขอก่อนวันที่1ธันวาถูกไหมครับ ท่าน MD เนี่ยก็บอกว่าเก้งอยากเริ่มงานวันไหน ก็ให้เลือกได้เลยนะครับ ผมก็เลยเลือกไปวันที่26 การเลือกเข้าไปในจังหวะวันนั้นนะครับ ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่างานเนี่ยได้ตามที่ผมเคยฝันไว้ตอนเด็กก็คือผม อยากออกตรวจโรงงานต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เอาปัญหาลูกค้าเนี่ยมาทำเป็นโปรเจกต์แล้วก็สรุปยอดกันนะครับ ลักษณะงานก็โอเค สถานที่ทำงานนะครับ เปลี่ยนจากรูปเคารพกลายเป็นท่านเจียมนะครับ เปิดเพลงนมัสการ บ่อยเท่าที่ท่านจะอยู่ในห้องนะครับ ก็ในห้องก็จะมีรูปพระเยซูนะครับ แล้วก็จะมีรูปคำสอน 3 คำ Love Faith and Hope ความรักความหวังและความเชื่อ แล้วก็มีรูปของพระองค์นะครับ 2-3 รูปแปะในห้อง และบรรยากาศการทำงานคือผมรู้สึกถึงคำว่าเบา เย็น สบาย แล้วก็ทำงานเป็นทีม ด้วยสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมก็คือทั้งทีมงาน ทั้งการอวยพรนะครับ ทุกอย่างทำให้ผม ปิดยอดดีลแรกนะครับ ประมาณ 360,000 ได้ ขอเงินเดือนประมาณเท่านี้เงินเดือนรวมๆก็เยอะขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็จะไปหนักหน่อยตรงโบนัส ซึ่งบริษัทของผมเนี่ยจะรวมโบนัสไปที่ปลายปีก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นการพักผ่อน การทำงานที่สบายใจนะครับ แล้วก็มีเวลาได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัว ซึ่งทั้งหมดขอถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าครับ ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากที่ฟังคำหนุนใจคำพยานหรือคำแบ่งปันนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าได้พูดกับพี่น้องหนุนใจพี่น้องอยากชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนเพื่อพี่น้องจะได้มีประสบการณ์กับความรักความยิ่งใหญ่การปกป้องของพระเจ้าและพี่น้องจะได้ไปอยู่ในสวรรค์นิรันดร์กาลร่วมกับพวกเรานะครับในหนังสือ1เปโตรบทที่2ข้อ22บอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทำบาปเลยและไม่ได้พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์ หนังสือพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พี่น้องครับพระเจ้าของเราที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยทำบาปและพระองค์เป็นความรัก แต่พระคัมภีร์พูดในหนังสือโรมบทที่3ข้อ23บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า อยากหนุนใจครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบาปมาในอดีตและในปัจจุบันผมไม่สามารถ เป็นผู้ชอบธรรมโดยกำลังของตัวเองผมไม่สามารถไปสวรรค์ด้วยความสามารถของตัวเองได้นี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปให้เราเพื่อจ่ายค่าความบาปให้เราอยากหนุนใจพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องก็ยอมรับว่า เราทุกคนก็เป็นคนบาปหนุนใจพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูและมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นนะครับอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระเจ้า ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอบคุณพระองค์ ที่ส่งพระเยซู พระบุตรของพระองค์ มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อรับโทษบาปของลูก เพื่อประทานชีวิตใหม่ ชีวิตนิรันดร์ พระพร การเยียวยารักษา ให้แก่ลูก ขอต้อนรับพระเยซู เข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นพระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอด ลูกกลับใจ จากความบาป ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ ลูกจะรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ ดูแลชีวิตลูกด้วย รักษาลูก จัดสรรหาให้ลูก พิทักษ์รักษาลูก ขอพระคุณพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับที่พี่น้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่น้องแล้วเราจะพบกันในงานประชุมหรือในสวรรค์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับอยากหนุนใจพี่น้องหาโบสถ์ที่ดีที่สอนพระคัมภีร์ ผู้นำคริสตจักรที่จริงใจรักพระเจ้าและคริสตจักรที่ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอบพระคุณมากครับแล้วเราพบกันในคำสอน ตอนอื่นๆหรือพบกันในที่ประชุมนะครับพระเจ้าอวยพรครับ